สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็สิมาสรุปตัวเลขเนาะค่ะเนาะว่าของอาจารย์ใดใดตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะมาสรุปตัวเลขในวันเออในโค้งสุดท้ายเนาะวันหวยออกเนาะค่ะเนาะถ้าจะมาเบิ่งว่าอาจารย์ใดได้เลขตัวใดแน่ของอาจารย์จะเด็ดเลขตัวใดพี่ฝ่าใดตัวใดผู้คำแสนใดตัวใดอาจารย์ปอมใดตัวใดเนาะค่ะเนาะเลขผู้ใดสิเข้าในงวดนี้แน่เนาะค่ะเนาะเพชรพารวยก็สิมาเอาสรุปตัวเลขให้เบิ่งนะคะเนาะแต่ละอาจารย์เด้อค่ะ แต่ละอาจารย์เนาะค่ะเนาะว่าจะได้ตรงใจกับ เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี สิมักตัวใดมักอาจารย์ใดก็ลุ้นเอาเด้อค่ะอืมมักอาจารย์ใดก็เอากับอาจารย์นั้นเด้อค่ะเนาะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางเอ่อเพชรพารวยก็เอามาบ่หมดทุกอาจารย์เนาะค่ะเนาะเอาแต่อาจารย์ที่ว่าเคยเข้าเนาะค่ะเนาะอาจารย์ที่เคยเข้ามาสามงวดสี่งวดเนาะค่ะเนาะคัดมาได้บ่หลายอาจารย์เนาะค่ะเนาะแต่เขาไปเบิ่งในคลิปเด้อค่ะมักอาจารย์ใดเด้อค่ะ แต่อาจารย์มีอยู่สามสี่อาจารย์เนาะค่ะเนาะที่เพชรพารวยคัดมาเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาตาม ของคนแรกเนาะค่ะของเจพัดเนาะค่ะ เจพัดเมืองสุรินทร์เด้อค่ะเพิ่นจุดธูปอยู่กับปู่องค์ดำย่ำใดเพิ่นได้กลับไปตลอดเนาะค่ะงวดเมื่อกี้เพิ่นก็จุดได้หนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะหนึ่งสี่เจ็ดนะคะเจพัดเมืองสุรินทร์เนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นก็ได้ตัวนี้เด้อค่ะ เจพัดนี่เด้อค่ะงวดนี้ของเจพัดได้ตัวนี้เด้อค่ะ เจพัดได้เก้าเก้าสามเนาะค่ะเก้าเก้าสามนี่เด้อค่ะ ของเจพัดเก้าเก้าสามเด้อค่ะ ตัดเอาเด้อค่ะ มักกะจัดเนาะค่ะมักกะจัดแล้วก็ไปตัดเอาเด้อค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเนาะค่ะเนาะตัดหน้าตัดหลังเด้อค่ะ นี่ค่ะ ของเจพัดเด้อค่ะ ของเจพัดนี่เนาะค่ะเนาะของเจพัดเด้อค่ะบัดนี้เราก็มาอาจารย์ อันนี้ของเจพัดบัดนี้เรามาตามต่ออีกเนาะค่ะเนาะว่า ของแม่สถาพรที่ได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะแม่สถาพร แม่สถาพรงวดที่สี่สิบเอ็ดเด้อค่ะงวดนี้เด้อค่ะ งวดที่สี่สิบเอ็ดงวดที่สี่สิบเอ็ดเด้อค่ะ ของแม่สถาพรเอาอ่าตัดเอาเด้อค่ะแม่สถาพรเพิ่นบ่ได้ให้สองตัวเนาะค่ะเพิ่นให้สามตัวแล้วก็ให้ตัดเอาเนาะค่ะเนาะงวดที่สี่สิบเอ็ดแล้วเด้อค่ะ ของแม่สถาพรค่ะ นี่เด้อค่ะ ของแม่สถาพร ของแม่สถาพรเด้อค่ะงวดที่สี่สิบเอ็ดเด้อค่ะงวดที่สี่สิบเอ็ด ตัดเอาเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้ให้สองตัวเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้จับสองตัวให้ เพิ่นให้ตัดเอาเนาะค่ะเนาะ เลขศูนย์แปดสี่นี่เป็น เลขของ เทวดาน้อยเนาะค่ะเนาะเทวดาน้อย แล้วก็หกศูนย์หกนี่ เป็นเลขของยายมี่เนาะค่ะเนาะยายมี่ ยายมี่มาให้แม่สถาพรเนาะหกศูนย์หก แล้วก็เลขเก้าสองหกนี่เป็นเลขธูปแม่สถาพรจุดอยู่ ปูองค์ดำบ้านช่างจรวดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เก้าสองหกจุดธูปอยู่ปูองค์ดำเนาะค่ะเนาะบ้านช่างจรวดเด้อค่ะ นี่ค่ะเลขแม่สถาพรเนาะค่ะเนาะ แปด สี่นี่ก็ตัดเอาเด้อค่ะศูนย์หกนี่ก็ตัดเอาสองหกนี่ก็ตัดเอาเด้อค่ะ นี่นะคะ เลขแม่สถาพรเด้อค่ะนี่ค่ะ บัดนี้ ถ้าก็มาตามของ อาจารย์อีกคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะอืม อีกอาจารย์หนึ่งเป็นของปู่คำแสนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว เพชรพารวย หาก่อนค่ะปู่คำแสน ปู่คำแสนนะคะปู่คำแสน นี่เนาะค่ะเนาะของปู่คำแสน ปู่คำแสนกับของอาจารย์ป้อมเด้อค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะปู่คำแสน เจ็ดศูนย์สี่กับหนึ่งเก้านะคะเจ็ดศูนย์สี่กับหนึ่งเก้าของปู่คำแสนเด้อค่ะนี่ค่ะ ปู่คำแสน เจ้ากาดำเนาะค่ะปู่คำแสนองค์เจ้ากาดำเนาะค่ะนี่ เจ็ดศูนย์สี่กับหนึ่งเก้าอันนี้ของอาจารย์ป้อมเด้อค่ะนี่อาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อมไปลงเอาอยู่ต้นโพใหญ่เด้อค่ะนี่อาจารย์ป้อม ที่ต้นโพใหญ่บ้านละเวียงเด้อค่ะนี่ค่ะ เก้าเจ็ดหนึ่ง แปดสี่เจ็ดกับแปดสามเด้อค่ะนี่ค่ะ ของอาจารย์ป้อมเนาะค่ะเนาะ เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสี่เจ็ดก็แปดสามเด้อค่ะนี่ค่ะ อันนี้ ของอาจารย์ป้อมกับของปู่คำแสนค่ะปู่คำแสนเจ็ดศูนย์สี่กับหนึ่งเก้านะคะเจ็ดศูนย์สี่กับหนึ่งเก้าค่ะ นี่แคปไว้เด้อค่ะแคปไว้ บัดนี้ค่ะอาจารย์อีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ต่อไปเด้อค่ะก็คืออาจารย์จะเด็ดเนาะค่ะเนาะอาจารย์จะเด็ดของเฮาค่ะ อาจารย์จะเด็ดเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเลขอาจารย์จะเด็ดเฮาค่ะ เลขอาจารย์จะเด็ดเด้อค่ะนี่ค่ะ เลขสองตัวของเพิ่นเนาะสามศูนย์สามสองหกสาม หนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดหก หกเก้า เพิ่นกันไว้เนาะค่ะกันกันเลขสี่เจ็ดกับสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอ้ยหนึ่งสี่กันเลขตัวเก่าเนาะค่ะเนาะอาจารย์จะเด็ดกันเลขตัวเก่านี่ค่ะ สี่เจ็ด กับหนึ่งสี่เด้อค่ะเลขเพิ่นกัน เลขสามตัวเพิ่นเก้าสามศูนย์หกสามศูนย์นะคะ เลขนี้ให้แต่วันที่ยี่สิบสามนะคะเนาะเก้าสามศูนย์กับ หกสามศูนย์นะคะเนาะ นี่ค่ะ เลขอาจารย์จะเด็ดสองตัวไม่เป็นรองใครเด้อค่ะเพิ่นบอกสองตัวไม่เป็นรองใคร อย่าไปสื่อหลายอาจารย์เพิ่นว่าเด้อค่ะเนาะอาจารย์จะเด็ด มักอาจารย์ใดก็เอาอาจารย์นั่นเด้อค่ะ สิบ่ได้เสียเงินหลายเพิ่นว่า แต่ของเพิ่นเข้ามา สามสี่งวดแล้วเด้อค่ะอาจารย์จะเด็ดไม่ต้องกลับเลยเด้อค่ะของเพิ่น อันนี้งวดที่สี่เนาะค่ะงวดที่สี่ นี่ค่ะงวดที่สี่สามศูนย์สามสองหกสามหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดหก หกเก้า เพิ่นกันไว้เนาะค่ะเพิ่นกันสี่เจ็ด กับหนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะเลขสามตัวเพิ่นเก้าสามศูนย์หกสามศูนย์เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเลขอาจารย์จะเด็ดค่ะ เลขอาจารย์จะเด็ดเด้อค่ะนี่ค่ะ อ่ะเนาะก็มาเบิ่งอีกอาจารย์หนึ่งนะคะเนาะ อีกผู้หนึ่งที่เพิ่นให้ถือคือกันค่ะให้ถือทุกงวดนะคะ แม่นแต่ตลอดเหมือนกันเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็น ของพี่ฟ้าเนาะค่ะ หวยพี่ฟ้าเด้อค่ะนี่ค่ะ ของพี่ฟ้า ของเพิ่นกับเขาตลอดคือกันเนาะค่ะเนาะเนี่ยนะคะ เลขพี่ฟ้าเด้อค่ะ เลขพี่ฟ้าเด้อค่ะนี่ค่ะ เพิ่นจุดธูปอยู่ปู่องค์ดำเพิ่นได้ห้า สี่สาม กับสามหาเนาะค่ะเนาะจุ้ย สามหา เพิ่นจุดธูปขอปิงปอง จับปิงปองบ่ค่ะห้าสี่สามกับสามห้าแอดก็จำบ่ได้เนาะค่ะนะ ฮู้แต่ว่าเพิ่นได้เลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เจ็ดแปดเก้านี่เป็นเลขยายให้พี่ฟ้าเด้อค่ะยายให้ ไปศาลแม่ฮันนี่ได้สองศูนย์สองแล้วก็สี่สี่เด้อค่ะสองศูนย์สองแล้วก็สี่สี่ จับปิงปองเด้อค่ะอยู่ศาลแม่ฮันนี่เด้อค่ะ สองศูนย์สองสี่สี่เด้อค่ะแม่พี่ฟ้าไปแม่ฮันนี่ย่ำได้เพิ่นกับเขาตลอดของเพิ่นเด้อค่ะ พี่ฟ้า จุดธูปที่ศาลแม่ฮันนี่ได้เก้าศูนย์สามนะคะเก้าศูนย์สาม พ่อปู่ความฝันพี่ฟ้าเด้อค่ะพ่อปู่คายลูกแก้วให้นี่ค่ะ ความฝัน ฝันที่แรกเขาให้ศูนย์หนึ่งเก้านะคะตีจากความฝันนะคะเนาะ ศูนย์หนึ่งเก้า ฝันเมื่อคืนนี่ได้หาศูนย์หาเด้อค่ะพี่ฟ้าฝันเมื่อคืนได้หาศูนย์หา นี่เด้อค่ะห้าศูนย์ห้า เลขพี่ฟ้าเด้อค่ะ ชอบกระจัดเด้อค่ะมักอาจารย์ใดมักเลขเจ้าใดก็เอาเจ้านั้นเนาะค่ะเนาะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะเลขแต่ละอาจารย์เนาะค่ะนะเพชรพารวยกันมาสรุปตัวเลขให้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ ผู้ที่ติดตามผู้ที่ อยาก ได้ตัวเลขก็เอาไป เสี่ยงมักจานใดก็เอาจานนั้นเด้อค่ะ ให้โชคๆมันๆนำกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะ โชคๆมันๆด้วยกันเด้อค่ะ ผู้ที่เขามาเบิ่งคลิปเพชรพารวยก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะให้ร่ำๆรวยๆต่อไปเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ของพี่ฟ้าเด้อค่ะ อ่ะคลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบสำเนียงเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ